พบกันต่อในรายการมอเตอร์ไซเคิล ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในการจับมือกับ SYM แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังระดับโลกของไต้หวัน เพื่อทำการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ร่วมกัน โดย GPX จะเป็นผู้ดีไซน์และออกแบบสกูตเตอร์รุ่นใหม่ ขณะที่เครื่องยนต์นั้นจะใช้ของ SYM ซึ่งมีประสบการณ์ในการพัฒนาที่ยาวนานกว่า 60 ปี ผลิตมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วมากกว่า 16 ล้านคัน ผลิตรถยนต์มากกว่า 800,000 คัน โดยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ปีละ 600,000 คันครับ ซึ่งก็ปรากฏว่ามีคุณผู้ชมติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของ GPX กันอย่างมากมายในช่วงเวลานี้ ก่อนอื่นต้องบอกเลยครับว่าวันที่ 27 ตุลาคม 2563 ที่จะมาถึง จะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวรุ่นใหม่ ที่มีชื่อว่า Rock 110 ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้ว GPX ได้มีการเปิดตัวรถครอบครัวรุ่น Pop 125 วางราคาอยู่ที่ 41,500 บาท เครื่องยนต์ 125 cc มี 5 สี 2 สไตล์ให้เลือกก็คือ Luxury Style และ Fashion Style ดังนั้นการเปิดตัว Rock 110 cc รุ่นใหม่ในแบบครอบครัวนั้น จะเป็นตัวเสริมตลาดให้กับ GPX ในกลุ่มรถครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นราคาของมันจะไม่แพงกว่า Pop 125 อย่างแน่นอน ถ้า Pop 125 วางราคาอยู่ที่ 41,500 บาท นั่นก็หมายความว่าเจ้า Rock 110 cc นั้นจะมีราคาที่ต่ำกว่า 40,000 บาท อาจจะ 30,000 ต้นๆ 30,000 กลางๆ ก็เป็นได้ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปนะครับ และในส่วนของสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของ GPX ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้ ผมได้บอกไปแล้วครับว่ามันคือพรีเมียมสกูตเตอร์เครื่องยนต์ 150 cc ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในราคาเพียง 60,000 ถึง 70,000 บาทเท่านั้น สรุปก็คือไม่เกิน 70,000 บาทครับ ถ้าโชคดี 60,000 กลางๆ เราอาจได้เห็น นั่นคือความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่งนะครับ และนี่ก็คือภาพหลุดที่ทาง GPX ได้มีการนำรถไปทดสอบวิ่งทางไกลทั่วประเทศไทย แล้วถูกผู้ใช้มอเตอร์ไซค์จับได้ก็เลยมีการถ่ายภาพมาลงในโลกของโซเชียล ขณะนี้ก็มีกระแสข่าวปล่อยในโลกออนไลน์ครับว่า GPX จะเปิดตัวสกูตเตอร์ 2 รุ่นในช่วงปลายปีนี้ รุ่นหนึ่งจะมีขนาดไม่เกิน 200 cc และอีกรุ่นหนึ่งนะครับไม่เกิน 300 cc โดยคาดว่าจะเปิดตัวพร้อมๆกันในปลายปีนี้ ผมบอกเลยครับว่ากระแสข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่ประการใด จากการตรวจสอบข้อมูลข่าวเชิงลึกแล้วยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่าการเปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นใหม่ของ GPX จะมีเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึง โดยคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ขนาด 150 cc เป็นพื้นฐานในการต่อสู้กับค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น โดยรูปแบบดีไซน์ของมันนั้นอยู่ในคลาสของ PCX Honda หรือ NMAX ของ Yamaha และภาพหลุดที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นครับ ไม่มี 2 รุ่นหรือว่า 3 รุ่นแต่อย่างใด ส่วนสกูตเตอร์รุ่นขนาด 300 cc ที่มีการอ้างว่าอาจจะมีการเปิดตัวพร้อมกันในปลายปีนี้นั้น ผมบอกเลยครับว่ายังเป็นไปไม่ได้ในเวลานี้ การจะเริ่มต้นเข้าสู่ segment ตลาดใหม่ๆนะครับต้องใช้เวลาในการพัฒนา และต้องใช้เวลาในการทำตลาดที่พอสมควร ไม่ใช่ว่าเปิดตัวทีเดียว 2 รุ่น 3 รุ่น ในประเภทเดียวกัน เพื่อสร้างความฮือฮาให้กับตลาดนั้น ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นการเปิดตัวใหม่ของ GPX กับสกูตเตอร์รุ่นแรกในเมืองไทยนั้น จะเป็นเพียงรุ่นเดียวครับ ไม่ใช่ 2 รุ่นแต่อย่างใด มีคุณผู้ชมนะครับสอบถามกันเข้ามาว่ากระแสข่าวในโลกออนไลน์ พูดถึงสกูตเตอร์ 300 cc ของ GPX ว่าจะเปิดตัวพร้อมกัน 2 รุ่นนั้น สรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่เป็นความจริงแต่ประการใด รออีกไม่นานครับ ไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกายน เราจะได้เห็นโฉมตัวจริงของเจ้าสกูตเตอร์รุ่นใหม่ของ GPX กันแล้ว หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ สีสันจะสวยงามแค่ไหน เราจะมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ